วันนี้เราจะมารีวิวคาเฟ่ที่โรงแรมชีวาโขงนครพนม ใครที่ไม่ได้พักที่นี่ก็สามารถที่จะมาเที่ยวชมคาเฟ่นี้ได้ วิวสวย อันนี้เครื่องดื่มและขนม ก็น่ากินสุดๆ เดี๋ยวจะพาเดินชมดูวิวนะคะ วิวสวยมาก ดูวิวได้ 180 องศาเลย ฝั่งนู้นจะเป็นประเทศลาวนะคะ ที่ภูเขาเยอะๆ อันนี้จะเป็นแม่น้ำโขง ฤดูฝนน้ำจะสีขุ่นนิดนึง ด้านข้างอาจจะเป็นสระว่ายน้ำ เราก็สามารถขึ้นไปถ่ายวิวสระว่ายน้ำแบบนี้ได้นะคะ สวยมาก แนะนำเลย